สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมยุรานุยาหงษ์ครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหารค่ะ
ค่ะครูวราพรบัวศรีนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหารค่ะ วันนี้ครูปุ้ยกับครูพรจะมาสอนการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อลดอาการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อนักเรียนนะคะ
ค่ะ
ไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะครูพรจะมาสอนการยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณแขนนะคะ สังเกตได้ว่านักเรียนจะมีอาการเกร็งตัวของแขนมากเลยนะคะ ยืดเหยียดนี้ก็จะยืดเหยียดเพื่อที่จะไม่ให้กล้ามเนื้อเกร็งเพิ่มขึ้นนะคะผู้ปกครองจับที่ข้อมือและข้อศอกได้เลยค่ะ ไม่ควรกระชากแรงๆนะคะ เราจะค่อยๆหมุน ข้อศอกเบาๆค่อยๆคลายนะคะ หมุนเบาๆและคลาย อย่างนี้นะคะ ท่าที่หนึ่งนะคะท่ายกแขนขึ้นคือผู้ปกครองจับที่ข้อมือและข้อศอกนะคะยกแขนขึ้นพร้อมกันยกแขนขึ้นให้สุด เจ็บไหมคะ
เจ็บค่ะ
ถ้าอยู่ในช่วงนี้นักเรียนเจ็บนะคะให้เอาลงก่อน เอาขึ้นใหม่นะคะยกแขนขึ้น เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเราสามารถดันให้จนสุดช่วงการเคลื่อนไหวเลยคือมือชิดหู แขนชิดบริเวณหูนะคะ ท่าที่สองคือท่ากางแขนออกนะคะผู้ปกครองจับที่เดิมคือที่ข้อมือและข้อศอกนะคะ กางแขนออกเจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
ถ้าไม่เจ็บ ก็ยังไม่ต้องดันไปต่อนะคะเพราะว่าครั้งแรกอาจจะตึงยังไม่สุดช่วงนะคะ ค่อยๆดันให้สุดช่วงเจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
สังเกตว่าคุณครูจะไม่กระชากหรือว่าไม่ดึงแรงๆนะคะเราจะทำให้เบาและช้า smooth ที่สุดนะคะเพื่อที่จะไม่ให้การเกร็งตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถัดไปคือท่างอศอกนะคะ ผู้ปกครองจับที่ข้อมือเช่นเดิมแล้วก็อีกข้างหนึ่งจับที่ข้อศอกนะคะ ให้งอศอกเข้าให้สุด แล้วก็เหยียดศอกออก งอศอกเข้า เหยียดศอกออกค่ะ ท่าที่สี่นะคะคือท่ากำมือกับแบมือนะคะโดยที่ผู้ปกครองจะเอามือมาดูที่ข้อมือนักเรียนก่อนลักษณะนี้คือนักเรียนยังมีอาการเกร็งอยู่ก็จะยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณข้อมือก่อนนะคะ เอามือข้างหนึ่งจับนิ้วโป้งดึงออกจากกันก่อนมืออีกข้างหนึ่งนะคะพยายามจับนิ้วทั้งสี่กางออกลักษณะนี้นะคะ เจ็บไหมคะ
เจ็บค่ะ
ถ้านักเรียนเจ็บนะคะเราค่อยๆคลายยังไม่ต้องดันเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วค่อยๆดันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ต้องถามนักเรียนว่าเจ็บไหมนะคะตอนนี้เจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
นักเรียนไม่เจ็บแล้วเราก็ยืดไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มท่ากำมือกับแบมือเลยนะคะกำมือค่ะ กำมือเข้า แบมือออกผู้ปกครองจับแบมือพร้อมกระดกข้อมือไปด้วยเลยนะคะ กำมือเข้า แบมือออกแบให้สุดกระดกข้อมือ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการสอนการยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้กับผู้เรียนที่มีอาการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อนะคะ สำหรับท่าที่สอนนะคะควรทำวันละ2รอบท่าละประมาณ 20-30 ครั้งค่ะ
ค่ะ คุณครูก็ฝากให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายวิดีโอการสอนนะคะที่บ้านนะคะ ส่งกลับมาให้คุณครูนะคะ เพื่อจะได้ประเมินพัฒนาการน้องในครั้งต่อไปค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ